ตอนนี้เราคุยกับเด็กเรื่องผีกันเสร็จแล้ว นะ ขณะนี้นะเพื่อนๆเรากำลังทำ quest อยู่ เราเป็น quest เข้า Brasilis นะ พอเราคุยกับเด็กเสร็จปุ๊บเนี่ย จริงๆเราต้องเตรียมซื้อมะพร้าวมาเยอะๆ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป museum กันเพื่อนๆ museum น่าจะอยู่ด้านล่างซ้ายของตรงนี้หรือเปล่านะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า อันนี้แน่ๆเลย ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเหมือนแมปมันก็บอกว่ามาแถวนี้นะ แถวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ มันแบบมันเกินไปละ ทำไมไม่มีประตู หรือว่ามันเป็นประตูผีสิง อ๋อ นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า นี่ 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 มีคนอยู่ มีคนอยู่ โอ้ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในมิวเซียมแล้ว เราก็มา ฟัง ใครสักคนหนึ่ง อุ้ยนี่ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ เอา มันไม่ให้ปรับมุมกล้อง โอ้โห กระโปรง มะพร้าว มะพร้าวเท่าไหร่ เอา ทำไมมะพร้าวที่นี่แพงอ่ะ <laughs> เฮ้ย มองใช้ไอ้นี่ได้ไหม จำไม่ได้แล้ว 85 โดยอาชีพซอสแมนโลก โอ้โห มองใช้เร่งแดงไม่ได้ว่ะเพื่อนๆ เสียใจเลยเนี่ย วันนี้ทำไมมะพร้าวในนี้มันขายแพงอ่ะ ก็คือคุยกับคนนี้ ข้าอยากเข้าห้องน้ำเหรอ เดี๋ยว ผิดตัวหรือเปล่า ข้าอยากเข้าห้องน้ำ แล้วก็ให้โคโค่นัท แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้โคโค่นัทเขาใช่ไหม อันนี้คือเราให้ไปแล้วใช่ไหมเอาเราให้ไปแล้วอันนึง มันเสียไปแล้วอันนึง อันนี้เขามาต่อคิวกันเหรอ อันในแถวอยู่ไหนอะแถวอยู่ไหน อ่ะเดี๋ยวเราต่อคิวเข้าห้องน้ำกันนะ อ๋อ มันมีระบบต่อคิวเข้าห้องน้ำเพื่อนๆ เวลาคุยห้องน้ำให้พี่คัดลอก คำตอบตรงหน้าเว็บ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวก็มี เข้าห้องน้ำ ไล่คาถาจากนั้นกรอกว่าแม่ประตูปิดอยู่ ก็คือก๊อปวางเลย แล้วเลือกไขกุญแจแล้วใส่เลข7ลงไป ไล่คาถาแม่ประตูปิดอยู่ไขกุญแจแล้วใส่เลขเป็ดลงใส่เลข7ลงไปใส่เลขเป็ดอะไรล่ะ ไปต่อที่โถส้วม เฮ้ยมันซับซ้อนอยู่นะ อย่างนี้คือเราต้องต่อคิวใช่ไหม อันนี้คือคนอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม อันนี้เราเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม อ้าวเราก็เข้าได้นี่ เราไปคลิกที่ประตูก่อน วันนี้เรามาแซงคิวเขาปะเนี่ย เอาไม่ต้องต่อคิวใช่ไหม คุณมีไล่คาถาไปที่ประตู ไล่คาถาเลย คาถา โอมลุกกุกูตุตู่เดวา กุบกุบกิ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 บกาบกาบ เสร็จแล้วก็เลือกไขกุญแจ number 7 potion number 5 หรือเปล่า บิดกุญแจ7ครั้ง จากนั้นไปต่อที่โถส้วม เลือกที่โถส้วมกดไล่คาถา บอกว่าแม่น้ำกำลัง <laughs> คาถาเลย แล้วตักน้ำใส่เลข3เห็นโอ่งน้ำ อ๋อนี่โอ่งน้ำมันหน้าตาอย่างนี้นะ ไล่คาถา แม่น้ำกำลังจะท่วม เสร็จแล้วใส่เลข3ตักน้ำ โอ้โห น้ำน่าตักเหลือเกิน ใส่เลข3ตัก3ครั้ง โอเค ตัก3ครั้งแล้วไปบริเวณอ่างล้างมือ คลิกก๊อกก๊อกในอ่างล้างมือเลือกไล่คาถา จากนั้น ตอบว่าแม่หน้าแล้งเริ่มแล้ว ไปที่อ่างล้างมือ ไปไล่คาถา เดี๋ยวเพื่อนๆพี่เข้มยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ เดี๋ยวก่อน ไล่คาถา แม่ หน้าแล้งเริ่มแล้ว ทำไมต้องบอกแม่ เลือกเปิดน้ำใส่เลข1เลือกเปิดน้ำใส่เลข1 จากนั้นไปที่พรม คลิกที่พรมเลือกไล่คาถา แม่เพื่อนๆอยู่ที่ไหนคือมีอะไรมันก็หาแม่ตลอด ร้องไห้หาแม่เธอหรืออุ้ย อุ้ยเมื่อกี้เอฟเฟกต์อะไร ไล่คาถา แม่เพื่อนๆอยู่ที่ไหน อ้าว อ้าวคาถาผิด อ้าว เดี๋ยว โอ้พี่เข้มไปคลิกใส่กระจก อันนี้มันกระจก เดี๋ยวต้องอันนี้ต้องอันนี้ เอ้ยมันก็ เดี๋ยวพี่เข้มไม่ได้คลิกที่พรมเหรอ หรือว่าพรมอันนี้โอ้ยตายพรมมันอยู่นี่ เพื่อนทั้ง7กำลังหลับอยู่โอ้ยตายตายตายข้าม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  เพื่อนเพื่อนพี่เข้มจะทำยังไงดี เราทำผิดอ่ะ เราทำผิดขั้นตอนอ่ะเมื่อกี้เนี่ย สะบัดพรมขึ้นลงแล้วใส่เลข7ลงไป สะบัดพรมขึ้นลง แล้วใส่เลข7ลงไป แล้วไปที่กระจกโอ้ตาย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 พี่เข้มไปดูรูปผิดนะ ไล่คาถาแล้วคราวนี้เราจะเจอผี ถ้าทำพลาดจะโดนไล่ออกมา เอ้า โอ๊ยเดี๋ยวพี่เข้มไม่ได้ก๊อปนี่เหรอ ผิดจริงด้วย โอ้นี่ไงผีมาแล้วเพื่อน เออมันผิดอ่ะมันผิดไปแล้วอ่ะ เอาผ้าปิดตาออก <laughs> มันผิดอ่ะ แล้วเราไล่ออกมาแล้วยังไงอ่ะ เออ มันผิดอ่ะแล้วเราก็ ออกทางนี้เหรอ อ้าว หรือว่ามันถูกแล้ว หรือว่ามันถูกแล้วได้แล้ว <laughs> โอ๊ย โอ๊ย พี่เข้มต้องทำใหม่ใช่ไหม โอ๊ยทำยังไงดีอ่ะ อ๋อ คุยครั้งเดียวเลยสุดยอดมากเหรอคุยกับส้วมอ๋อเราต้องคุยกับส้วมเหรอ อ่ะส้วมอ่ะ เอ้ย ไม่เดี๋ยว เข้าไปคุยกับส้วมเลยส้วมไหนส้วมนี้หรือส้วมนี้ มันให้ตักน้ำอ่ะอันนี้หรือเปล่า อ่ะส้วมไหนอ่ะ โดดลงส้วมไปเลยเอาได้เหรอ ส้วมนี่เหรอ มันยังให้ตักน้ำอยู่เลย เอาตักได้เลย โอเคมันตักได้เลยนะเพื่อนๆอ๋อเพื่อนๆเราทำได้แล้วเราทำได้แล้ว <laughs> ไม่เห็นมีผีเลย อ๋อต้องคุยก่อน ผีนี่หน้าเหมือนไอ้นั่นน่ะบัญชีอ่ะ รู้จักผีบัญชีไหมอ้าวแล้วทำไมไม่ไปเอาไปแล้วไปแล้ว โอ้ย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 นี่เกิดอะไรขึ้น โอ้ยนี่ปลาอะไรปลามาจากไหนปลาของใครเดี๋ยวก่อน เพื่อเพาะบัฟเพาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาที่นี่นะ อุ้ยเขารับ98เขารับ98ของเรา80เพื่อนๆของเรา80โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ปลาหมอคางดำอ๋อแบบนี้จะมีปลาหมอคางดำ ได้แล้วเมื่อกี้ กดโถส้วมแล้วไปใหม่เออใช่เดี๋ยวเรากดโถส้วมแล้วไปใหม่ใช่ไหม อ๋ออ๋อปลามา ปลามา เอ๊ะ มันก็ตีไม่แรงเท่าแมปนั้นนะ เอ๊ะเพื่อนๆเราต้องใส่กันน้ำหรือว่าใส่ปูป้า มีตี้ไหมอ่ะอ๋อนี่รับ75 ถึง 90อันนี้เราเข้าได้ รับพระบูเคลือบหนึ่ง เราพระหรือว่าเราบู หรือว่าเราเป็นพระที่บูได้ แต่เราเคลือบไม่ได้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปก่อนนะ เรา80ครับ เห็นไหม เขาจะรับเราไหมอะเพื่อนๆเรามาสมัครงานเขาจะถามคุณสมบัติเราไหม โอเคนี่อันนี้เขา โอเคอันนี้โอ้อันนี้ระบบปาร์ตี้ใหม่ และอันนี้เราต้องไปตีเลยใช่ไหม เขาไม่ได้ฝากห้องอะไรให้เราใช่ไหม เข้าห้องมาสิ โอเคเราไม่รู้แหละเราไปบู๊แล้วนะไป เดี๋ยวเขาโอเคเขาก็ให้เราอยู่เขาไม่โอเคเดี๋ยวเขาก็ไล่เราออกเองใช่ไหม อันนี้เขาแชร์หรือยังอะ อันนี้เขาแชร์หรือยังอ่ะ เขาแชร์แล้วใช่ไหมเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ย เออได้ ดี กดคูณหน่อย กดคูณเหรอ เอ้า โอ้ยโอ้ยดีอ่ะมันมีพวกนี้ด้วย พวกวิสาดอะไรก็มา นี่คางดำมาแล้ว โอ้ยไอ้นั่นทำไมมันตีเร็วจังอ่ะ โอ้ยมันตีเร็วจังอ่ะ พี่เข้มงงหัวตี้ของเรารับตี้แล้วก็หายไปไหน ตี้เราไม่มีคนฮิวเหรอ เอาออกไปกันหมดแล้ว ทำไมเขาออกไปกันหมดเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ หัวตี้เราเขาไม่ดูแลเหรอ เอาตี้แตกเหรอพอเราเข้ามาแล้วตี้แตกเลยเหรอ โอ้ยตาย อะไรอ่ะตี้แตกเลยเหรอ พี่เข้มเพิ่งมา ที่รับตี้มีไหนล่ะนี่แถวนี้หรือเปล่า เออเมื่อกี้อยู่ไหนกันน่ะ โอ้ตายตายออกไปแล้วเหรอ เอาออกจากปาร์ตี้สิ เดี๋ยวเรากดหายังไงวะ โอ้ยมันมาแล้ว โอ้ยทำไมมัน เฮ้ยแต่ว่า EXP มันเยอะนะ EXP มันเยอะนะว่าไป เออ EXP มันเยอะนะ เดี๋ยวเรา มันหาปาร์ตี้ยังไงอะ ทำไมพี่ไม่ตั้งไอ้ตรงบอกข้อมูล นี่เหรอ ไม่ไปตีในเมืองอะไม่ไปตีในเมืองแปลว่าอะไรอะเขาคุยกับเราปะ เขาไม่ได้คุยกับเราใช่ไหม โอ้ยดีอะเดี๋ยว ทำไมเดี๋ยวนี้วิสาทเขาไล่เร็วกันน่ะ เอ้ยดีอะพี่แค่ไปเปลี่ยนไปเล่นวิสาทเลยไหม เราเปลี่ยนไปเล่นโอ้ยมันตีมันตี โอ้โหไอคนนี้ลากคนนี้ลากคนนี้ลาก คนนี้ลากมาดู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  โอ้ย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 คนนี้ลากมาคนนี้ลากมา เพื่อนๆดูสิคนนี้ลากเยอะมาก โอ้โหพีทคนเมื่อกี้เขาลากเยอะมากกว่าเพื่อน เดี๋ยวนะพี่เข้มจำได้ว่ามีระบบหาตี้ หาตี้กดอะไรอ่ะ อันนี้แล้วป่ะอ๋อนี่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  อ๋อไม่ใช่ จัดการปาร์ตี้จำได้ว่ามันมีระบบหาปาร์ตี้นะ อ๋อมันมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อันสุดท้ายสีฟ้าอ๋ออันนี้เหรอ ค้นหา บินแลบบิรันย่าบิรันย่านี้หรือเปล่า84ถึง99 82ของเรา80อ๋อเราต้องกรอกเลข โอ้ยจะตายจะตาย โอ้ยมีคนฮิวให้ด้วยโอ้โหขอบคุณมาก เดี๋ยวเราหาปาร์ตี้อยู่ขอโทษนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะ กดคลิกขวาเหรอ อันนี้ไฮออฟอันนี้ปิรันย่าชั้น2ของเราต้องชั้น1ก่อนใช่ไหมอันนี้คือชั้น1เนาะ84โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมามันมามันมา โอ้ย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 ช่วยด้วย นี่พวกแกฮิวให้ฉันด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ฮิวให้หน่อยเดี๋ยวเราหาตี้อยู่ โอ้ยทำไมพี่เข้มเล่นไม่เป็นเลยเกมนี้ อ๋อต้องใส่เลข80 80ถึง 799ป่ะ ไป search ไปเลย ค้นหาไปเลย โอ้ยจะตายจะตาย นี่ไงปิรันย่า1แล้วขอเข้าตี้ได้ไหม อุ้ยปาร์ตี้เกินแล้ว มันมีแต่84ขึ้นเหรอ เออ ปิรันย่า2อันนี้ปิรันย่าปะ อันนี้ VIP รับบินเหรอ นี่ปิรันย่า1มีพีทโอ้เราแค่80เราเข้าไม่ได้ อันนี้83อ๋อเพื่อนๆเราไม่มีปาร์ตี้ที่แบบ match กับเลเวลเราเลยเหรอ มีตี้เนี้ย ปาร์ตี้มันเต็มอยู่ปะ ออกค้างอ้าว เฮ้ย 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 ทำไมมันค้างอ่ะ มันขึ้นข้อความอะไรเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ไม่รู้อ่ะ Gravity TM Error Handler Unexpected Program Error Ragnarok will be shut down because of unexpected program error. Please report this error to Gravity or Game Master Customer Care Center อ้าว อะไรอ่ะ อ้าว เออ อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ